สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ ขอก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงก็คือ ผมนะครับนายรัฐประกรณ์ประกอบนะครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์คริสตศาสนธรรมอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสได้ทุนการศึกษาต่อนะครับ เรียนต่อปริญญาโทที่ มหาวิทยาลัยเวเตแทโคนะครับผม มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ มี เป็นมหาวิทยาลัยนานาชาตินะครับผมที่มีภาษา หลากหลายภาษาให้เลือกเรียน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณทุ่มกับทุ่มเศษๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับผม ก็จะพาไป ที่วัดที่อยู่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยนะครับ ชื่อว่าวัดมยองดงนะครับ หรือคนเกาหลีแถวนี้เรียกว่าเมียงดงสองตังนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดอีมุนดงซองตังนะครับผม จากด้านบนนะครับจะเป็นชื่อวัดอีมุนดงซองตัง ซองตังในภาษาเกาหลีนะครับ ก็จะแปลเป็นภาษาไทยว่า วัดนะครับผมใช้สำหรับคาทอลิก แต่ถ้าเป็นของพี่น้องโปรเตสแตนต์เนี่ยเราก็จะใช้ คำว่าโคเวนะครับผม วันนี้นะครับที่เกาหลีก็จะมีเทศกาลพิเศษก็คือเป็นวัน อบรินันนะครับผมก็คือเป็นวันบุพการีแห่งชาตินะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะแยกเป็นวันพ่อวันแม่แต่ที่เกาหลีเขาก็จะรวมกัน สำหรับชาวคาทอลิกคริสตชนนะครับผม วันอบรินันนอกจากที่ เราจะให้ความสำคัญกับพ่อแม่ของเราแล้วเนี่ย ในฐานะลูกของพระเราก็ยังจะให้ความสำคัญกับพระแล้วก็แม่พระเป็นพิเศษนะครับผม อย่างที่เห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น แม่พระประจำวัดนะครับผมแล้วก็จะมีคริสตชนที่ศรัทธานะครับ เข้ามา จุดเทียนนะครับผมให้แม่พระ ทุกๆวันอาทิตย์ปกติก็จะมี คนเนี่ยนำเอา กระเช้าดอกไม้ตะกร้าดอกไม้มาวางนะครับ แล้ววันนี้นะครับ อบรินันนะครับ ดอกไม้ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นดอกคาร์เนชั่นนะครับผมซึ่งก็มีคนนำมาถวายแม่พระแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะฮะ ส่วนหนึ่งน่าจะถูกเก็บไปแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้ที่ก็ค่อนข้างจะจำกัดเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในวัดกันเลยนะครับผมก็อยู่ในวัดแล้วนะครับ ในวัดอีมุนดงซองตังนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ชั้น ชั้น1ชั้น2แล้วก็ชั้น3นะครับชั้นแรกก็จะเป็น โรงอาหารแล้วก็ลานต้อนรับนะครับส่วนชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็น ที่สำหรับประกอบพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณนะครับแล้ว ชั้นที่3ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับสำหรับนักขับนะครับผม ขณะนี้นะครับก็กำลังมีมิสซารอบทุ่มหนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศมิสซาของเกาหลีนะครับว่าแตกต่างจากบ้านเรายังไงนะครับผมตามเราไปเลยครับ ตอนนี้นะครับข้างในก็กำลังประกอบพิธีบูชามิสซาขอบพระคุณอยู่นะครับผม คนก็แน่นวัดเลยนะครับเดี๋ยว เราแอบย่องเข้าไปดูนะครับว่า พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ของเกาหลีเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
그래서 이 구원할 사람이 구원에 가서니 그 여자들이 말한 그대로였고 그분은 보지 못하였습니다. 그때 예수님께서 그들에게 이르셨다. 아, 어리석은 자들아, 예언자들이 말하는 모든 것을 믿는 게 마음이 어찌 그리 굳느냐. 그리스도는 그러한 고난을 겪어서 자기의 영광 속에 들어가야 하는 것이 아니냐. 그리고 이어서 모세와 모든 예언자로부터 시작하여 성경 전체에 걸쳐
ประเทศเกาหลีได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีคริสตศาสนิกชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จากการค้นคว้าข้อมูลพบว่ากว่า 80% ของชาวเกาหลีต่างกลับใจเชื่อในพระเยซูเจ้า ในกลุ่มผู้ที่มีความเชื่อนั้นพี่น้องคริสเตียนได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเชื่อกลุ่มใหญ่ที่สุดในเกาหลีตามมาด้วยพี่น้องคาทอลิก แม้ว่าคาทอลิกและคริสเตียนจะมีความเชื่อบางประการที่ต่างกันอยู่บ้าง แต่สำหรับชาวเกาหลีแล้วนั่นไม่ใช่ปัญหาที่จะแบ่งปันความรักสันติภาพและความเป็นหนึ่งเดียวในพระเจ้าแก่กันและกัน
정도면 한 스타디움이 한 3.5m, 4m 되니까 거의 한 20km 떨어진
ช่วงนี้ถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับก็จะเป็น ช่วงที่ พระสงฆ์นะครับ ได้ทำการเทศสอนประจำวันนะครับผม ตาม ปฏิทินของแต่ละปีนะครับผม ซึ่ง จะเห็นได้ว่า ชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็จะตั้งใจฟังเป็นอย่างมากเลย ในสิ่งที่คุณพ่อกำลัง พูดและก็อธิบายนะครับผม ส่วนด้านบนก็จะเป็นชั้น 3 จะเป็นชั้นลอยอย่างที่เห็นนะครับผม ก็จะเป็นชั้นสำหรับ นักขับนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเกิดมองทันนะครับก็จะเห็นออร์แกนนะครับผม ซึ่งเป็นออร์แกนขนาดใหญ่นะครับผม
나 이렇게 보면 창문 우다리.
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการ รับศีลนะครับผมของ ชาวเกาหลีนะครับ ก็ การรับศีลของชาวเกาหลีนะครับ ก็จะ ใช้มือซ้าย ประกบมือขวานะครับผม เพื่อในการรับศีลนะครับผม ก็อาจจะแตกต่างกับบ้านเรานิดนึงนะครับผม ในร้านของศาสนาพันธ์ของ คาทอลิกของเกาหลีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแม่พระ แล้วก็นักบุญต่างๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ไม้กางเขนนะครับผม แล้วก็จะมี ถ้อยคำของพระวาจาที่เป็น ภาษาเกาหลีนะครับผม ครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น แม่พระ ชุดฮันบกนะครับผม แม่พระชุดฮันบก ของเกาหลีนะครับ แล้วก็แม่พระ ที่ประจักษ์ณที่ต่างๆนะครับผม ครับ ราคาก็พอๆกับบ้านเรานะครับผม โอเคตัดก็ จบลงแล้วนะครับผมก็ วันนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ มองเห็นความแตกต่างระหว่างพิธีมิสซาขอบพระคุณ ของบ้านเรากับของเกาหลีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของ ครับผมก็คือเรื่อง ของ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีนะครับ บ้านเราเวลาเคารพศีลเนี่ยเราก็จะใช้กระดิ่งในการ ส่งเสียงนะครับผมประกอบพิธี แต่ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะใช้ระฆัง ก็เป็นการประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมของที่นี่นะครับผม แล้วก็ คนเกาหลีนะครับผมก็จะ ให้ความสำคัญ กับเรื่องของพิธีกรรม มิสซาบูชาขอบพระคุณ มากเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเคารพศีลนะครับผม ซึ่ง ถ้าสังเกตเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้หญิง ที่เข้าร่วมมิสซาแทบทุกคนเนี่ยจะคลุมผ้าสีขาวนะครับ ที่ผมนะครับ เพื่อไม่ให้เห็นไรผม แล้วก็ อาจจะสงบแล้วก็สำรวมนะครับ ในขณะร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ นะฮะ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะได้ ถ่ายทอดนะครับ วัฒนธรรมที่แตกต่าง ระหว่างความเชื่อหนึ่งเดียวกันในพระบิดาพระบุตรและพระจิตนะครับ หรือพระตรีเอกภาพของเราเหล่าคริสตชนทั่วโลกนะครับผม โอกาสหน้านะครับ จะแนะนำที่ไหนนะครับผม อยากจะให้ติด ตามชมครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ขอระบุสถานที่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมครับ สวัสดีครับ